พามาเดินเที่ยวผ่อนคลายในป่านะคะ สถานที่จัดสรรให้เดินนะคะ ป่าเห็ดนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ ร่มรื่นค่ะ ไม่รกนะคะ ก็จะมีทางเดิน จัดสรรเป็นทางเดินอย่างนี้ค่ะ โอ้ บลูเบอร์รี่ เราออกแล้วพี่น้อง นี่ไง บลูเบอร์รี่พี่น้องออกแล้วนี่นี่ ป่าบลูเบอร์รี่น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 ี่บลูเบอร์รี่ออกแล้วดำแล้วพี่น้องนี่เห็นไหม เยอะเลยนี่เราออกมาเจอบลูเบอร์รี่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่บลูเบอร์รี่ออกแล้วเย้ เดี๋ยวเราก็จะได้เก็บบลูเบอร์รี่แล้ว ออกเยอะแยะเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวเราไปดูไปชมบลูเบอร์รี่ ว่าจะเยอะขนาดไหนเนาะตรงนี้มีไหม โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ก็มีอยู่ดำๆอยู่เนาะนี่ ป่าบลูเบอร์รี่นะคะพี่น้องนี่ หลังจากที่ฝนตกมาเนาะ เราก็หาเห็ดเห็ดยังไม่ขึ้นหรอกค่ะช่วงนี้ ถ้าขึ้นก็จะเห็นเนาะเดินมาแล้วก็เห็นแต่บลูเบอร์รี่นี่ขึ้นแล้วบลูเบอร์รี่เริ่มดำแล้วค่ะ เราเดินไปเราก็ฟังเสียงนกไปด้วยเนาะ ธรรมชาติบำบัดค่ะพี่น้องมารักษา ความรู้สึก ผ่อนคลายของเราตรงนี้ค่ะ ต้นสนต้นนี้ใหญ่มากพี่น้อง ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้เนาะ ปกติเห็ดนี่เราก็พอเก็บได้แถวนี้ ออกมาเดี๋ยวนี้คนเดินเยอะหรือว่า เราออกมาเดินนี่เราก็เสี่ยงเนาะพี่น้อง เราเสี่ยงกับ เจ้าเห็บ นี่ไงเราเจอ นู่นนะตัวสีดำเสียงดีนักแหละอยู่ตรงนู้น เป็นยังไงบ้างเนาะบรรยากาศตรงนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอด สถานที่พักผ่อนตรงนี้ เห็นไหมคะเขาทำ พามาชมเจ้านกสีดำตัวนั้น นี่เห็นไหม ตัวดำๆเนี่ย เสียงดีนะ ปากแดงๆ แต่เราไม่เจอกระรอกเนาะ โอ้ยดูวิวตรงนี้นะพี่น้อง พามาชมวิวร้อยล้านตรงนี้ค่ะ สุดยอดความสวยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็ทำให้เรามานั่งพักผ่อนนะ สมัยก่อนก็น่าจะมีเจ้าของ เจ้าของคงจะสิ้นใจแล้วแหละ ก็เลย ทำให้เป็นของหลวงไปเลยนะคะ ตรงนี้ เราก็จะนั่งพักตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันงามเหลือเกินพี่น้อง สวยงดงามมาก จะให้ชมบรรยากาศตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศงดงามมากค่ะพี่น้อง งดงามจริงๆค่ะ ชมไม่เบื่อเลยนะคะ รับรองไม่